เรื่องราวของมัลคอม โคร รับบทโดยบรูซ วิลลิส จิตแพทย์เด็กชื่อดังแห่งเมืองฟิลาเดลเฟีย ที่กำลังเริ่มรักษาคนไข้เด็กรายใหม่
Hi.
ซึ่งก็คือโค
Sit.
เด็กชายวัยเก้าขวบ รับบทโดยฮาร์ลีย์ โจเอล ออสเมน ที่อาศัยอยู่กับแม่เพียงลำพังสองคน รับบทโดยโทนี่
Yes.
คอลเลต
Where is she?
Standing next to my window. I see dead people.
โคมีพฤติกรรมแปลกๆ ชอบเก็บตัวเงียบไม่สุงสิงกับใคร และดูเหมือนว่าเขาจะมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ มัลคอมได้เข้ามาพูดคุยกับโค เพื่อหวังจะรักษาเยียวยาให้อาการของเด็กน้อยดีขึ้น จนกระทั่งเขาได้พบกับความลับสุดสยอง ที่เป็นสาเหตุให้โคต้องหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา